เป็นไงบ้างสองสาวได้มาออกอีเวนต์ค่ะ
ตื่นเต
ใช้
นแล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆค่ะ
่ ใช่ค่ะ
ก็ดีใจที่ได้มาออกอีเวนต์ได้มาร่วมงานที่แบบว่าหนูหนูเชื่อว่าพี่ๆก็คิดถึงหนูหนูก็คิดถึงทุกคนเห่มือนกันค่ะ
ใช เหมือนไม่ได้เจอทุกคนมานานมากแล้วแบบโอ้ใจ่ฟูมากๆค่ะที่ได้มาเจอทุกคน
ใช อืม
ออกอีเวนต์กี่ครั้งแฟนๆก็มารอตลอดเวลาเลยก็มารอแต่เช้าเลยเป็นไงบ้าง
โอ้น่ารัก น่ารักมากๆค่ะ
น่ารักน่ารักค่ะทุกคนแบบ
ใช
ขอบ่คุณที่อยู่ด้วยกันในทุกๆทุกๆวันแล้วก็
อืม
วันนี้มีแบบมีกำลังใจเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะต้องขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เราเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่เหมือนเราก็มาส่งพลังบวกแล้วก็มารับกำกำลังใจของทุกคนเหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
พูดถึง fan meet หน่อยเห็นว่าแบบอุ้ยมีซุ่มซ้อมกันอย่างหนักมากเป็นยังไงบ้างทั้งทำงานทั้งแฟนซ้อม
อ่า <laughs>
fan meet
ก็อย่างอย่างเมื่อเช้าหนูก็เพิ่งไปซ้อมซ้อมกันมาก่อนที่จะมางานก็จะบอกว่าทุ่ม
ใช่ไปซ้อม ทุ่มเท
ทุ่มเทมากๆว่าแบบอยากให้งานออกมาแบบดีที่สุดแล้วก็ทุกคน
มากๆค่ะ
enjoy กับกับเราที่สุดเลยค่ะก็
ใช่ อีกอีกไม่กี่วันแล้ว
อีกไม่กี่วันก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆว่าแบบสิ่งที่กำลังจะเกิดแบบว่าอยากให้ทุกคนดีใจที่ได้เห็นแบบโชว์ของเราแล้วก็
อืม
enjoy กับเราค่ะ
ใช่สุดท้ายก็อยากให้ทุกคน enjoy โชว์ที่จะได้เห็นจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆเยอะมากๆค่ะ
ใช่ อืม
พอ spoil ได้ไหมสักนิดสักคนละนิดหน่อยว่าแบบเออเราจะได้เห็นอะไรพิเศษในงาน fan meet นี้
ก็เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ในทุกๆโชว์ที่จะได้ดูเพราะว่ามันคืออะไรที่ทุกคนไม่คาดเดาแน่ๆอ่ะแบบใช่ค่ะก็เป็นเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
อืม เออ <laughs> spoil อะไรดี <laughs> อืมใช่ก็เซอร์ไพรส์เยอะมากๆค่ะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นไปกับทุกโชว์แล้วก็ร้องด้วยกัน
ใช่
enjoy ด้วยกันค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะเราถามหน่อยระหว่างซ้อมมีอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่า
อืม
ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
เอออันดับแรกคือร่างกายก่อนเลยแบบตอนนี้ใช่แบบว่าคือถ้ายิ่งยิ่งเราซ้อมเยอะใช่ไหมคะร่างกายก็จะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาก็จะเรียกเรียกร้องว่าแบบเออหนักเกินไปแล้ว
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็มีจะจะมีในส่วนของตารางการซ้อมบ้างที่แบบว่ามันจะมันจะ
ใช่ค่ะ
manage ไม่ไม่ได้ตรงกันทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีมีประมาณนี้แต่ว่าเราก็พยายามทุ่มเทแล้วก็ทำทุกอย่างออกมาให้ได้ให้ได้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้จริงๆค่ะ
อืม บางวันก็อาจจะแบบต้องซ้อมเช้าเพราะตอนตอนบ่ายมีงานเงี้ยก็คือต้องต้อง flip ไป
ใช่
flip มาแต่ก็จะทำให้เต็มที่เนาะ
ใช่ อืมค่ะ
อุ้ยพี่ฟรีนพูดว่าทุกคนแปลว่ามันจะต้องมีมากกว่าฟรีนเบคหรือเปล่า
แน่นอนแต่ว่าอยากให้รอลุ้นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในโชว์บ้างเอ๊ะเอ๊ะ
ต้องต้องรอดู
ใช
อ่ะอ่ย่างล่าสุดก็เพิ่งเปิดขายบัตรที่มะนิลาไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
บัตรก็หมดอย่างรวดเร็วเหมือน
หมดแนวอืม
จริงจริงค่ะ
รู้เป็นยังไงบ้างเรา
เป็น loop เป็น loop เดิมใช่
แฟนๆตอบรับดี
เป็น
ไหม
มาก
loop เดิมเหมือนเดิมเลยค่ะแบบโอ้บัตรบัตรหมดแล้วเหรอเร็วมากค่ะ
ของเราคือเป็น loop ใช่เธอบัตรหมดแล้วฮ่าอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยแบบก็
ใช่ ใช่ที่ที่มะนิลากับเซบูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเหมือนเดิมที่ยังแบบ
ใช่ ค่ะ
คิดถึงเราแล้วก็ support เราเสมอเลยแล้วก็เราก็อยากเจอทุกคนแล้วเหมือนกันก็ตื่นเต้นค่ะใช่
ใช่ ใช่จริงๆเหมือนเราเราก็เพิ่งไปเนาะฟิลิปปินส์แต่ว่าก็แบบยังมีทุกคนที่อยากเจอเราอีกคือเราเราก็คิดถึงทุกคนมากๆคือแบบดีใจที่ทุกคนยังรอเจอเนาะ
อืม
แอบได้ข่าวว่าจะมันจะไม่ใช่แค่เอเชียทัวร์แล้วหรือเปล่า
ว้า
ว้าก็ก็ก็ใช่
ฟิลิปปินส์
แต่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าประเทศไหนบ้างไม่รู้ไม่รู้
ใช่ก็ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะไปประเทศอะไรบ้างจะไปหาคุณหรือเปล่าก็ก็ต้องดูค่ะ
ใช่อยากเจอนะคะ
ใช่
หลายๆคนก็เรียกร้องผลงานทางการแสดงของพวกคุณมาอีกพวกคุณแบบจะมีให้เห็นเร็วๆนี้ไหม
ค่ะ เดี๋ยวเรารอเรารอแฟนมีตก็จะได้รู้เลยว่าแบบ
ใช่ใช่ได้ข่าวว่าจะประกาศที่นั่นหรือเปล่า
ใช่ได้ข่าวมาแบบแบบว่าเอ๊ะจะ
อืม
จะจะแฟนมีตจะจะได้รู้ค่ะ
ใช่
เรียกได้ว่าแบบว่าถ้าต้องไปแฟนมีตถึงจะรู้ใช่ไหมว่าสาวๆจะมีโปรเจกต์อะไรต่อ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่างั้นให้ทั้งคู่ค่ะฝากผลงานตัวเองหน่อยแล้วก็ฝากความคิดถึงแฟนๆด้วย
ค่ะ
จากก็ฝากแฟนมีตของพวกเรานะคะวันที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบหก มีนานี้นะคะก็ถ้าใครมาจอยกันก็จะแบบอยากเจอทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับเราเนาะแล้วก็สามารถซื้อ live streaming ได้สำหรับคนที่ไม่สะดวกมาหรือว่าติดงานอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถซื้อ live streaming ของพวกเราได้นะคะ
So I would like to leave the fan meet on the twenty-sixth of no, no, <laughs>
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่
เอ่อเดี๋ยวนะเดือนเดือน
มีนาค่ะ March
มีนา March.
March
<laughs> So I'd like to leave the <laughs> fan, fan meet on the twenty-sixth of March.
อือ ฮะ
Uh, it's gonna be at Thunderdome. Hope to see you guys there. We prepared so much shows and we worked very hard to show.
yeah
You're gonna see a lot of different skills and different things you've probably not seen from us and also others as well.
ใช่
And if you can't come, don't forget there's live streaming tickets as well.
แล้วเจอกันนะคะ
See you guys. เจอกันนะคะ.